สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อถักโครเชต์ลายที่ สี่สิบสาม ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นลายตารางสลับกันอยู่นะคะ โดยเราจะใส่ลวดลายเข้าไปในช่องว่างค่ะ อันนี้คลิปนี้นะคะก็จะเป็น ลวดลายที่ห้านะคะอ่าเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ทบทวนนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์หกค่ะ ใช้กับไหมนะคะเอ่อเบอร์สิบหกนะคะ เมื่อถักแล้วก็จะมีความถี่หรือความห่างของโซ่ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ อ่ะแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดย อันนี้นะคะก็จะเป็น ลายง่ายๆนะคะ โดยเราจะใช้ไหมสีน้ำตาลก่อนนะคะ มีสีน้ำตาลสีขาวแล้วก็สีเหลืองค่ะ ก็โซ่สามเป็นหลักนะคะ ในช่องว่างตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่องว่าง แล้วก็เติมลวดลายลงไปนะคะ อ่าโซ่สามเป็นหลัก แล้วก็พอหนึ่งคอสี่ครั้ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะ ก็พอหนึ่งคอนะคะ ลงไปในหลักที่สามของช่องทึบนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นโซ่นะคะ โซ่สอง แล้วก็ พอหนึ่งคอนะคะสองครั้งนะคะ แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ อ่าที่เดิมนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วเราก็ถักในช่องทึบนะคะ เป็น พอหนึ่งคอห้าครั้งค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ลงในหลักที่สามของช่องทึบ แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ แล้วก็รวบทีเดียวนะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอตรงหลักเดิม อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถักช่องทึบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่ะ สี่ ห้า นะคะ อันนี้เป็นแถวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สองนะคะ โซ่สามเป็นหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พลิกกลับนะคะ อ่ะ พอหนึ่งคอสี่ครั้งค่ะ ให้ตรงหลัก สาม สี่ นะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ โซ่สองนะคะ แล้วก็มาควักธรรมดานะคะ ตรงพอหนึ่งคอที่รวบ เห็นชัดไหมคะ อันนี้นะคะ อ่า แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สองนะคะ แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ ตรงพอหนึ่งคอสองครั้งรวบนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ พอหนึ่งคอห้าครั้งให้ตรงหลัก อ่าเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็แถวที่สามนะคะ ก็จะวนเหมือนแถวที่หนึ่งนะคะ วนเหมือนแถวที่หนึ่ง อันนี้เป็นหน้าตาของ เอ่อลายตารางที่ใส่ช่องว่างลงไปในลายที่ห้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซ่สามเป็นหลัก แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ อ่าตรงหลักที่สามของช่องทึบ โซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้ง หนึ่ง สอง โซ่สองนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอที่เดิมค่ะ แล้วก็ช่องทึบนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอให้ตรงหลักที่สาม โซ่สองค่ะ แล้วก็พอสองคอ พอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ อ่า แล้วก็โซ่รวบทีทีเดียว แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอหลักเดิม แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ห้าครั้งในช่องโปร่งก่อนหน้านี้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลวดลายที่ห้านะคะอ่ะของเสื้อถักโครเชต์ลายที่ สี่สิบสาม นะคะ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ